ให้พวกเราเปิดมาที่สดุดีบทที่ 23 ข้อที่ 2 ด้วยกันนะครับ สดุดีบทที่ 23 ข้อที่ 2 แล้วเราอธิษฐานร่วมกัน พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับวันนี้ เป็นวันที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นมาเพื่อพวกเราทั้งหลาย ขอบพระคุณที่พระองค์ประทับอยู่ท่ามกลางเราและในชีวิตของพวกเรา ขอพระองค์ทรงสอนเราโดยพระวิญญาณของพระองค์ขอให้สิ่งที่เราได้เรียนในวันนี้ จะเป็นความสว่าง และจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและก่อให้เกิดผลมากมายในชีวิตของเรา เราขอบพระคุณพระองค์และเราสรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน สดุดีบทที่ 23 ข้อที่ 2 นะครับ มีใครจำได้บ้างว่าข้อที่ 1 ผู้เขียนสดุดีได้เขียนไว้ว่าอย่างไร ไม่ต้องแย่งกันตอบนะครับ ฟังไม่ค่อยชัดนะฮะ ว่าไงครับข้อ 1
พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าอยู่
พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าบอกคนข้างๆนะครับ พระเจ้าทรงเลี้ยงคุณ
พระเจ้าทรงเลี้ยงคุณ
ดุจเลี้ยงแกะ
ดุจเลี้ยงแกะ
คุณคือแกะของพระองค์หรือเปล่า
ใช่
สัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้แล้วครับ องค์พระเจ้า พระเยซูนะครับ พระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงของเรา เอเมน พระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะของเรา นั่นหมายถึงว่าเราเป็นแกะของพระองค์ ถ้าเราเป็นแกะของพระองค์หน้าที่ของเราคือเราต้องติดตามการทรงนำของพระองค์ และผมเชื่อนะครับว่าพวกเราก็เคยติดตามการทรงนำของพระองค์มาในระดับหนึ่งแล้ว การที่พวกเรามานั่งอยู่ ที่ห้องนี้ ผมเชื่อว่าพระเจ้าก็ทรงนำคุณมานั่นแหละ เอเมน แต่พระเจ้าต้องการที่จะนำคุณมากกว่ามาที่คริสตจักร พระองค์ต้องการนำคุณไปในทุกๆด้านในชีวิต และหากคุณให้พระองค์ทรงนำคุณแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆ พระองค์จะทำให้คุณประหลาดใจ พระองค์จะทำให้คุณมีความสุขใจ พระองค์จะทำให้คุณมีสันติสุข สิ่งต่างๆดีๆนะครับ พระเจ้าได้เตรียมไว้ให้กับเรา แต่เราจะรับสิ่งนั้นได้ก็โดยการเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ สิ่งเหล่านั้นมันจะไม่ตกลงมาเหมือนมะม่วง ที่สุกแล้วแล้วมันตกลงมาเอง ที่บ้านผมมีต้นมะม่วงนะครับ ถ้าผมอยากจะกินมะม่วงแล้วผมไปนั่งอยู่ใต้ต้น รอเมื่อไหร่มันจะร่วง ผมอาจจะต้องหิวไปอีกนาน ชีวิตคริสเตียนมากมายเป็นแบบนั้นเหมือนกัน อยากจะได้รับพระพรก็ไปนั่งอยู่ใต้พระพรแล้วก็รอให้มัน สุกงอมแล้วก็หล่นลงมาเอง คุณอาจจะต้องรอไปอีกหลายปี แต่ถ้าคุณใช้ความเชื่อเหมือนกับมือที่เด็ด เอามะม่วงมาคุณก็ได้กินทันที พระพรของพระเจ้าหลายคนนะครับ เนื่องจากนั่งรอให้มันสุกงอม ใครถามว่าเธอได้หรือยังตามที่เธอเชื่อ เนื่องจากว่าเขารอให้มันสุกงอมแล้วมันไม่งอมทันทีเขาจะตอบว่า พระเจ้ายังไม่พร้อม จริงๆไม่ใช่พระเจ้ายังไม่พร้อมคุณต่างหากที่ยังไม่พร้อม คุณยังไม่พร้อมที่จะใช้ความเชื่อแล้วรับตามพระสัญญา เห็นไหม ความเชื่อเป็นมากกว่าการพูดออกมาด้วยปากความเชื่อแสดงออกโดยการกระทำด้วย หลายคนปากบอกพระเจ้าจัดเตรียมสิ่งสารพัดพระเจ้าจัดเตรียมสิ่งสารพัด พระเจ้าจัดเตรียมสิ่งสารพัด ใครๆก็พูดได้ แต่คุณแสดงออกอย่างไร พระคัมภีร์สอนว่าไงว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่ง ใดๆเลยเรื่องเดียวได้ไหมครับ เรื่องเดียวก็ไม่ได้ อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆทั้ง สิ้น จงละความกระวนกระวายทั้งสิ้นของท่านไว้กับพระองค์ คุณจะกล่าวด้วยปากของคุณมากเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าคุณไม่กระทำตามที่พระคัมภีร์บอกเอาไว้คุณก็พลาด ไม่ว่าคุณจะอธิษฐานมากขนาดไหนแต่ตราบใดก็ตามที่คุณยังกระวนกระวายและทุกข์ร้อนอยู่ คุณจะไม่มีประสบการณ์กับการห่วงใยของพระองค์ เห็นไหม เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นการขัดขวางระหว่างคุณกับพระองค์ พระเจ้าต้องการให้เรากระทำตามพระวจนะด้วย การดำเนินในความเชื่อจึงไม่ใช่เป็นการพูดพระวจนะด้วยปากเท่านั้นแต่เป็นการลงมือกระทำตามนั้นด้วย เราได้อ่านแล้วนะครับในพันธสัญญาเดิมอย่างในโยชูวาบทที่1อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ ห่างเหินไปจากปาก แต่จงตรึกตรองหรือจงกล่าวตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนหลายคน หยุดอยู่แค่นี้ ตื่นเช้ามาท่องพระวจนะของพระเจ้ากล่าวพระวจนะของพระเจ้าทั้งวัน แต่เขาไม่ทำท่อนหลังเรากล่าวพระวจนะทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่ออะไรครับ เพื่อจะกระทำตามที่เขียนไว้นั้นทุกประการ ปัญหาของเราคือเรามีคนพูดมากแต่ลงมือทำน้อย แล้วเมื่อเราไม่ลงมือทำเราเอาแต่ท่องพระคัมภีร์เราก็พลาดจากพระสัญญาในพระคัมภีร์ ถ้าคุณต้องการให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของคุณแต่คุณยังเก็บความกระวนกระวายความทุกข์ร้อนไว้อยู่พระเจ้าก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรให้กับคุณได้ พระอาจารย์พูดเกินไปนะว่าพระเจ้าทำไม่ได้ใช่พระเจ้ามีบางอย่างที่ทำไม่ได้ พระเจ้าโกหกได้ไหมครับ พระเจ้าฝืนพระวจนะพระองค์เองได้ไหมครับ ไม่ได้ จำได้ไหมที่พระเยซูเข้าไปในนาซาเรตในที่ที่พระองค์เติบโตขึ้นมา พระองค์เสด็จเข้าไปที่นั่นเพื่ออะไรครับ ก็เพื่อจะทำอย่างที่พระองค์ไปทำที่เมืองอื่นๆนั่นแหละ นั่นคือไปสั่งสอนไปประกาศและไปรักษา แต่เมื่อพระองค์เริ่มต้นที่จะสั่งสอนเกิดอะไรขึ้น คนเริ่มมอง ฉันได้ยินข่าวมา มีนักเทศน์คนหนึ่งไปที่ไหนคนก็หายโรค ดิฉันปูพรมแดงรออยู่เนี่ย แต่นี่ใครอ่ะ นี่คนข้างบ้านฉันเองเหรอเนี่ย มันจริงหรือเปล่า พระคัมภีร์บอกพวกเขาหมางใจในพระองค์แล้วพระคัมภีร์บอกพระองค์จะกระทำการมหัศจรรย์ที่นั่น
ไม่ได้
ไม่ได้ใครทำไม่ได้ครับ ไม่ใช่แค่พระเยซูนะ พระเยซูพระองค์ตรัสว่าการอัศจรรย์ทั้งหลายที่เกิดขึ้น ไม่ใช่พระองค์เป็นผู้ทำพระบิดาเป็นผู้ที่ทำ เอเมน ถ้าพระองค์ทำไม่ได้ ในกรณีนี้นั่นหมายความว่าพระบิดาเจ้าก็ทำไม่ได้พระคัมภีร์บอกสาเหตุว่าเพราะเขาไม่มีความเชื่อ ความเชื่อเป็นมากกว่าการพูดความเชื่อคือการลงมือกระทำด้วย ถ้าคุณอ่านยากอบคุณจะได้เห็นบางคนบอกข้าพเจ้ามีความเชื่อ แต่ไม่มีความประพฤติไม่มีการลงมือทำ แบบนั้นเขาเรียกว่าความเชื่อไหม เวลามีคน หิวไม่มีเงินเหลือเลยนะครับเขาเดินทางมาหาคุณคุณบอกเดี๋ยว คุณยืนตรงนี้นะตั้งแถวดีๆเดี๋ยวฉันจะวางมือให้ ในพระนามพระเยซูคริสต์ จงอิ่มเถิด <laughs> จงไปเป็นสุขและอิ่มเถิดแล้วไม่ให้อาหารเขากินถามว่า ช่วยอะไรเขาได้ไหม ไม่ได้ความเชื่อต้องมีการกระทำด้วยอับราฮัมเองมีความเชื่อ แต่เราสามารถเห็นความเชื่อของเขาในการกระทำของเขา เขาเชื่อพระเจ้าจึงได้ถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมเขาเชื่ออย่างไรครับพระเจ้าตรัสสั่งว่าจงเอาบุตรชายไปถวาย <laughs> เขาไม่โต้เถียงอะไรทั้งสิ้นมัดฟืนเดินทางและเอาลูกตัวเองไปถวาย ความเชื่อที่ไม่มีการประพฤติตามก็เป็นความเชื่อที่ตายแล้ว เราชอบพกของตายไหม สาวๆคุณชอบพกเซลล์ที่ตายแล้วบนใบหน้าไหม มันมีประโยชน์อะไรไหมมันทำให้หน้าคุณหมองลงด้วยซ้ำไป ผมเชื่อบางคนเนี่ยก่อนจะมาโบสถ์นั่งขัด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  <laughs> สครับ เราต้องเอาสิ่งที่มันตายแล้วออกไปจากชีวิตของเรา รู้ไหมถ้าเกิดคุณมีความเชื่อคุณกล่าวทั้งวันแต่คุณไม่ลงมือตามทำตามก็ไม่ต่างอะไรกับการที่คุณ มีสิ่งที่ตายแล้วติดตัวคุณไปมันเป็นน้ำหนักมากกว่า มันเป็นสิ่งที่ถ่วงชีวิตคุณมากกว่า เอเมน งั้นถ้าเราต้องการที่จะให้พระเยซูเป็นผู้เลี้ยงแกะของเราเราต้องลงมือกระทำตามพระองค์ด้วยพระเยซูตรัสว่า ผู้ที่รักเรา คือผู้ที่ประพฤติตามบัญญัติของเรา พระองค์ไม่ได้ตรัสว่าผู้ที่รักเราคือผู้ที่บอกรักเราทั้งวันทั้งคืน เรามีคริสเตียนที่บอกรักพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนแต่พระองค์ขอให้ทำอะไรเป็นไงครับ ไม่ เมื่อเราไม่ทำเราก็พิสูจน์อยู่แล้วว่าเราไม่ได้รักพระองค์จริง เอเมน